ไม่ต้องกลัวตายครับตัวนี้เอาถึกมากเลยนะลัมเบอร์เนี่ย อืมจะตายเอานะเรียบร้อย หิวจัดเลย ตายด้วย กราบสวัสดีครับอยู่พ้น 14K นะครับวันนี้ผมก็มาเล่น ลัมเบอร์โรมมิ่งนะครับผมโซโล่แรงอีกแล้วนะปวดเหงาเลยครับไม่มีใครเล่นด้วยเลย คอนสิบห้าดาวครับผม ใกล้ที่สุดแล้วกันครับ เราคือสิบ่ได้ไป <laughs> ทำลายใครได้ครับเป็นโรมมิ่งเนี่ย ทางนู้นเป็นมาลอนโรมมิ่งนะครับเท่ากับโดนป่าแบบเจ็บฟรีเลยอะ ปาดมาโดนแล้วหนึ่ง ขยันปาดซะเลยตัวนี้ เจ็บหนัก พลิกยกบ่ คนหนึ่งกับพลิก <laughs> แท็กรัวๆนะครับเราต้องการเวลซีเหมือนกัน เพิ่มเกาะให้แล้วเพื่อนสวย เลี่ยงกลางนะครับตานี้เราปล่อยเอลซูแบบอยู่คนเดียวไป เพิ่มเกาะอายุนะ กลับไปเลย <laughs> ไม่ต้องกลัวตายครับตัวนี้เอาถึกมากเลยนะลัมเบอร์เนี่ย เน็ตปิงครับ อืม ปิงมาก อือหือ ไปซะเถอะ อ้าว ยกบ่โดน <laughs> เกือบเหงาแล้ว พลิกด้วย ก็คิดว่าจะตามมายกทันนะ โทษทีเพื่อน ติดผาไปดิ ป้อมนี่แค่หลี่ โอ้โห หน้าจอด มันบอกล่างนะ มันรอด โอเคครับ เพราะยกแบบง่ายๆ ก็ต้องใส่ฟิก ไปเลย ว่าโดนได้ไง สวย มา มียกนะ ใครจะมากัน บนโดน เมียนอินเทอร์เน็ตผมก็บ่ค่อยดีเหมือนกันเลย เนี่ยตายเฮาอีกแล้ว ไปเลย บ่ต้องใกล้ สบายครับ ลมออกล่างนี่ สบายเลย โอ้คมกิบ คมแต่ต้นเกมเนี่ยเอลซูตัวเนี้ย ไปไกลยังพักบ่ติดเลย โอ้โห เรียบร้อย โคตรแรงเลยเวทเชอรี่ตัวใหม่ ตัวเป็นยังคิดสี่เขาหลอดครับ ไม่เอาเป็นมังกรนะ เห็นไฟเลย ยกสาม นะเกือบตายนะเคลลี่ เสียฟิกเลย บ่ให้กลับ อ้าว โมโหอีก ซักสวนเลย โอ้ เกือบตาย โอ้ มีเลือดไหม เพิ่มเลือดแป๊บดีเพื่อน อืม จะตายเอานะ เรียบร้อย หิวจัดเลย ตายด้วย เหลืออิลูเมียครับผม ตัวเดียวบ่น่าจะมีปัญหาหยังนะครับ มันอยู่ไหนอะฮัลโหล ไม่ออกจากบ่อเลยนะ โอ้ย ประมาณนี้ครับ ดาวที่เท่าไหร่เนาะ จำดาวตัวเองไม่ได้ครับ สิบหกนี่แหละครับ จำมาผิดยังไง เอ็ม วี พี เลย แบบได้คิวแบบงงๆเลยครับ เอลซิเอ้ย เอลซูมันคมจริงตัวเนี้ย มันเน้นซุ่มแบบ เน้นคิวแบบซุ่มอะ กิซซี่ก็เล่นดีครับผม สมเล่นเม็ดนะ เอาของกับประมาณนี้นะครับ ไปเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาโซโล่แรงให้ดูอีกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตามเลยนะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ เจอกัน ไปลงแรงต่อแล้วผม